ส่งดาวกลับฟ้า ร่วมศิลปินดาราไทยเสียชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวที่เคยส่องแสงโชว์ผลงานแสดงโลดแล่นให้คนดูได้ชื่นชม แต่ถึงคราวกลับล้มป่วยและลับพลาดชีวิตจากการชั่วนิรันดร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราสูญเสียดาวไปหลายดวงที่ละลับกลับฟ้า ดาวที่มากความสามารถทิ้งไว้เพียงความทรงจำและผลงานให้กับคนดู ก่อนรับชมรับฟังผมขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ เริ่มที่คนแรกของปีก็คือ อังสนาช้างเศวตนักร้องยุค แปดสิบ เจ้าของเพลงดังประกอบละครเรื่องคู่กรรม เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อังสนาช้างเศวตเป็นพยาบาลมาก่อน ก่อนผันตัวเองมาเป็นนักร้อง หลังจากการประกวดคอนเสิร์ตคอนเทสที่จัดโดย เจ เอส แอล หลังจากนั้นอังสนาช้างเศวตก็ได้ออกผลงานกับค่ายคีตาเรคคอร์ดชุดแรกชื่อหนึ่งในหลาย ซึ่งในอัลบั้มนี้มีเพลงละครดังเรื่องคู่กรรมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และเป็นเพลงที่แจ้งเกิดให้เธอมาจนถึงปัจจุบันเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งสิริอายุ หกสิบเอ็ด ปี หญิงจุลลักษณ์อิสมาโลนเสียชีวิต สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อดีตดาราสาวเซ็กซี่ยุค เก้าสิบ ล้มป่วยมานานแต่ไม่ได้บอกใคร หลังจากแต่งงานกับชาวต่างชาติแล้วก็หายออกจากวงการบันเทิง หันไปทำงานเบื้องหลังในฐานะโปรดิวเซอร์ และทำหน้าที่ภรรยาเต็มตัวให้กับสามีชาวฝรั่งเศส เดวิส อิสมาโลนผู้กำกับภาพยนตร์แอคชั่น และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน โดยมีผลงานสร้างชื่อมากมายเช่น มิวสิกวิดีโอเพลงเพียงสิ่งเดียวของศิลปินกบทรงสิทธิ์ละครทอฝันกับมาวินปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ภาพยนตร์พระอภัยมณีปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านมในวัย สี่สิบห้า ปี เจมส์เชิญยิ้มหรือพันวินโพทอง ศิลปินตลกเสียชีวิต ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงการตลกสูญเสียเจมส์เชิญยิ้มจากคณะเชิญยิ้มที่ล้มป่วยด้วยหลายโรค จากไปอย่างสงบหลังรักษาตัวมานานเสียชีวิตในวัย ห้าสิบเอ็ด ปี เอฟ นนทพัฒน์ ศรีวิชัย เสียชีวิต สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงการบันเทิงเกิดความสูญเสียอีกครั้งหลังจากที่ เอฟ นนทพัฒน์ ศรีวิชัย นักแสดงที่ปัจจุบันผันตัวเป็นผู้จัดละครจากไปด้วยโรคมะเร็งในวัย สี่สิบเจ็ด ปี โดย เอฟ นนทพัฒน์ได้ทิ้งผลงานชิ้นสุดท้ายในวงการบันเทิงคือซีรีส์ Love Syndrome รักโคตรโคตรโหดอย่างมึง ที่เจ้าตัวทั้งเขียนบทและกำกับการแสดง ดุกคาราบาว หรือลือชัยงามสม มือคีย์บอร์ดของวงคาราบาวเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยโรคหัวใจวายในวัย เจ็ดสิบ ปี ทองสายทับถนน เสียชีวิต ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทองสายทับถนน เป็นศิลปินมรดกอีสานสาขาศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้าน นักดนตรี นักแสดงและนักแต่งเพลงชาวไทย อดีตสมาชิกวงเพชรพินทอง เสียชีวิตที่บ้านพักอย่างสงบด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี เมฆวินัยไกรบุตรเสียชีวิต ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสียชีวิตด้วยโรคตุ่มน้ำพองที่รักษามานานหลายปี สำหรับเมฆวินัยเป็นอดีตพระเอกภาพยนตร์ร้อยล้านจากภาพยนตร์เรื่องนางนาคที่เล่นไว้กับทรายเจริญปุระเป็นนักแสดงชาวไทยที่มากความสามารถรับงานในวงการบันเทิงมาตลอดแต่เพราะป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองมีแผลตามตัวทำให้ต้องลดงานในวงการไปโดยปริยายในชีวิตการแสดงช่วงหลังและออกมาไลฟ์สดขายของหาเงินช่วยครอบครัวรักษาตัวไปด้วยเสียชีวิตในวัย ห้าสิบสี่ ปี เบียร์สรณัฐ มัสยวานิชเสียชีวิต เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากอาการหัวใจวายเสียชีวิตกระทันหันสำหรับเบียร์สรณัฐเขาคืออดีตนักแสดงซิทคอมชื่อดังเป็นน้องชายของฟลุ๊คเกริกพลหรือที่หลายคนคุ้นหน้ากันจากบทบาทอาเล้งในซิทคอมเฮงเฮงเฮงระยะหลังเบียร์ผันตัวจากนักแสดงไปเป็นนักดนตรีและโปรดิวเซอร์เพลงค่ายซัมเมอร์ซันเรคคอร์ดเสียชีวิตในวัย สามสิบเจ็ด ปี แม่แอดโฉมฉายฉัตรวิไลนักแสดงชื่อดังเสียชีวิตแล้วในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวัย เจ็ดสิบสาม ปีแอดโฉมฉายฉัตรวิไลนักแสดงอาวุโสผู้ฝากผลงานในวงการบันเทิงไว้มากมายคร่ำหวอดในวงการบันเทิงมายาวนานเกือบ หกสิบ ปีและที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รักและเคารพต่อนักแสดงรุ่นเก่าและรุ่นใหม่เป็นอย่างมาก โออานนท์สุวรรณเครือเสียชีวิต เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักแสดงรุ่นใหญ่ที่ห่างหายไปจากวงการนาน สิบ ปี เสียชีวิตแล้วหลังจากป่วยด้วยหลายโรครักษาตัวมานานและเสียชีวิตลงอย่างสงบในวัย หกสิบเก้า ปี ต้อไกรศรีแก้ววิมลเสียชีวิต สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับนักแสดงอาวุโสอาต้อไกรศรีแก้ววิมลอายุ เจ็ดสิบแปด ปีเข้าวงการตอนอายุ ห้าสิบ ปีเล่นละครมาแล้ว ยี่สิบสอง ปี ช่วงหลังไม่ได้รับงานแสดงมาแล้ว หก ปี เพราะป่วยโรครุมเร้าทั้งความดันโรคหัวใจลิ่มเลือดไขมันในเลือดสูงปวดกระดูกปวดข้อแล้วก็ได้ประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำและนำส่งที่โรงพยาบาลเข้าห้อง ไอ ซี ยู จากนั้นก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบหลังจากที่รักษาตัว ห้า ชั่วโมง เพลินพรหมแดนเสียชีวิต สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงการเพลงลูกทุ่งสูญเสียเพลินพรหมแดนหรือสมส่วนพรหมสว่างศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยลูกทุ่งเจ้าของฉายาราชาเพลงพูดได้จากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยอายุ แปดสิบห้า ปี ชรินทร์ นันทนาครเสียชีวิต ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงการบันเทิงไทยสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในเมื่อชรินทร์ นันทนาครศิลปินแห่งชาตินักร้องนักแสดงอาวุโสชื่อดังผู้สร้างสรรค์ผลงานเพลงอันโด่งดังไว้มากมายโดยมีผลงานบันทึกแผ่นเสียงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เพลงเจ้าของบทเพลงอมตะเรือนแพมนรักดอกคำใต้เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคชราในวัย เก้าสิบเอ็ด ปี โกคาราบาวเสียชีวิต ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการสูญเสียอีกครั้งในปีนี้ของวงคาราบาวในเมื่อโกคาราบาวมือกลองประจำวงได้เสียชีวิตแล้วจากมะเร็งตับอ่อนด้วยอายุ ห้าสิบ ปี ก่อนหน้านั้นในเดือนมีนาคมก็ได้เสียดุกคาราบาวมือกีตาร์ของวงไปอีกคน ฉลองภักดีวิจิตรเสียชีวิต สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ในการจากไปของอาฉลองภักดีวิจิตรเจ้าพ่อหนังแอคชั่นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงผู้กำกับผู้สร้างภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากไปอย่างสงบด้วยโรคชราในวัย เก้าสิบสาม ปี อ๋อม อรรคพันธ์มาเสียชีวิต ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับอ๋อม อรรคพันธ์พระเอกชื่อดังช่องเจ็ดฝากผลงานการแสดงละครชื่อดังไว้มากมาย อาทิพระจันทร์ลายพยัคฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อติตา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อินทรีแดง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้าสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และละครอื่นๆอีกมากมายจากไปอย่างสงบด้วยอายุ สามสิบเก้า ปี หลังจากที่รักษาตัวจากอาการป่วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจมานานนับปี ทองก้อนสีทับทิมผู้กำกับชื่อดังเสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นผู้กำกับแนวบู๊ที่มีชื่อเสียง มีผลงานกำกับละครกับทางโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปและช่อง เจ็ด เอช ดี หลายเรื่อง อาทิเจาเวลาหาโกปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และอื่นๆอีกมากมาย ได้จากไปอย่างสงบหลังล้มป่วยต่อสู้โรคมะเร็งลำไส้ รักษามาประมาณปีกว่าสิริอายุ หกสิบเก้า ปี คุณย่าบรรเจิดศรียมาภัยเสียชีวิต ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงการบันเทิงสูญเสียนักแสดงอาวุโสมากฝีมือ คุณยายบรรเจิดศรียมาภัยที่มีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี ซึ่งลูกสาวได้โพสต์รายละเอียดไว้ว่า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณยายไปถ่ายละครพรหมลิขิตซึ่งคงเป็นเรื่องสุดท้าย จากนั้นช่วงวันแม่สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณยายล้มศีรษะกระแทกพื้นเย็บสองเข็ม อยู่ในโรงพยาบาลสองสัปดาห์เพราะติดเชื้อจากการสำลัก หลังคุณยายออกจากโรงพยาบาลก็ร่างกายอ่อนล้ามากนอนบนเตียงเป็นส่วนใหญ่ก่อนจะเสียชีวิตในคืนวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขวัญตาบัวเปลี่ยนสีนางเอกดังยุค หกสิบ เสียชีวิต หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับตุ๊กตาขวัญตาบัวเปลี่ยนสีอดีตนางเอกละครโทรทัศน์และภาพยนตร์โทรทัศน์ของประเทศไทย รวมถึงนางรองภาพยนตร์ไทย ซึ่งแสดงคู่กันกับเพชรราชวราชหลายสิบเรื่องด้วยกัน ส่วนสาเหตุการจากไปของนักแสดงอาวุโส หมอบอกว่าเกิดจากภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตทั้งนี้เธอได้อุทิศร่างเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับโรงพยาบาลราชวิถีสิริอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี สันติลุนเพเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สันติลุนเพนักร้องเสียงทรงพลังตำนานเพลงรักชาติศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีสากล พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เสียชีวิตอย่างสงบณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยกรุงเทพมหานครด้วยสาเหตุไตวายเรื้อรังสิริอายุรวม แปดสิบแปด ปีนับเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของวงการเพลงและศิลปินไทย นายบุญชื่นบุญเกิดรำหรือแดนบุรีรัมย์เสียชีวิต สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักแต่งเพลงศิลปินตลกนักร้องนักแสดงและกรรมการสมาคมเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยได้จากไปอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบเก้า ปีด้วยโรคประจำตัวที่โรงพยาบาลกาญจนาศาลายา